มัมานกามังสปพพปังวินาสสนตุโยตโสมมหารจิตเตมุทราสามิปปะกาตุมายาคมทามิงั์ samin papa kato maya kama tami pante tatang rosang sapa papang winasan tu yo to so mohara cite papa kato Maya ตาเม่พันเตกาตังโทสังตาปะปังวินาสันตุปาโพโลโปบาปโทโสบา จำได้ก็ดีปติจำไม่ได้ก็ดีบามาทาด้วยจิตก็ดีบามาทาด้วยใจก็ดีบามาทาด้วยอาคารพยัญชนะตัวใดตัวหนึ่งก็ดี <t> เส้นเท่าบาแต่เขาเสนปีบาแต่แรกแค่แต่ปีนี้เดือนนี้วันนี้ยามนี้เดี๋ยวนี้ก็ดีขอแต่พระพุทธธรรมพระธรรมมา โงมกัรจักตาออกจากใจของธาระเจ้าทางาลก็ขาเดินอุกาสทาทวารตัตะเยนกกตังสาพังคาปารังคามตาเมพันเตอุกาสา